สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านและนักเรียนทุกคนนะคะ ก่อนอื่นครูก็ขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ครูชื่อนางสาวเจนจิราเพชรสีจาค่ะ ชื่อเล่นชื่อว่าครูเจน วันนี้ครูจะมาสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ เรื่องแรกที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้ก็คือ สิ่งแวดล้อมรอบตัวเรา รอบตัวเรานะคะประกอบด้วยทั้งสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต คราวนี้นักเรียนจะรู้ได้ยังไงคะว่า สิ่งไหนมีชีวิตหรือว่าสิ่งไหนไม่มีชีวิต คราวนี้เรามาดูลักษณะสำคัญของสิ่งมีชีวิตกันก่อนดีกว่าค่ะ ข้อที่1นะคะ สิ่งมีชีวิตนะคะ จะต้องมีการเจริญเติบโตค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์หรือว่าพืชนะคะ ก็จะมีการเจริญเติบโต แล้วก็จะหยุดเจริญเติบโตเมื่อโตเต็มวัยค่ะ คราวนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่ามีการเจริญเติบโต จะมีน้ำหนักเป็นยังไงคะ น้ำหนักจะเพิ่มมากขึ้นหรือว่าส่วนสูงก็จะเพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะ ส่วนข้อที่2 สิ่งมีชีวิตมีการขับถ่ายของเสียออกจากร่างกาย ร่างกายของคนและสัตว์นะคะ จะขับของเสียออกมาในรูปแบบของเหงื่อ ปัสสาวะ และอุจจาระค่ะ ส่วนพืชนะคะ จะขับของเสียออกมาในรูปแบบของการคายน้ำค่ะ จะออกมาทางรูปากใบนั่นเอง 3. สิ่งมีชีวิตต้องการอากาศหายใจ คนและสัตว์ต่างๆนะคะ จะหายใจเพื่อการดำรงชีวิตค่ะ ส่วนพืชนะคะ จะนำแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ มาสร้างเป็นอาหารนะคะ ด้วยกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงค่ะ ถ้าสิ่งมีชีวิตทุกชนิดไม่มีอากาศนะคะ ก็จะตายไปในที่สุดค่ะ 4. สิ่งมีชีวิตมีการตอบสนองต่อสิ่งเร้า เพื่อความอยู่รอดในการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตนะคะ เช่น ไก่จะส่งเสียงร้องหรือบินหนีเมื่อมีสิ่งเร้ามากระตุ้น 5. สิ่งมีชีวิตต้องการอาหารและน้ำ เพื่อนำมาสร้างพลังงานนะคะ แล้วก็ทำให้ร่างกายนั้นนะคะ เจริญเติบโต ถ้าร่างกายของคนและสัตว์ได้รับน้ำและอาหารไม่เพียงพอเนี่ย ก็จะทำให้ ไม่เจริญเติบโตค่ะ แล้วก็ตายได้นั่นเอง 6. สิ่งมีชีวิตมีการสืบพันธุ์ เพื่อเพิ่มจำนวนของสิ่งมีชีวิตนะคะ แล้วก็เป็นการรักษาเผ่าพันธุ์นะคะ ไม่ให้สูญพันธุ์ไปนั่นเอง 7. สิ่งมีชีวิตมีการเคลื่อนไหวและเคลื่อนที่ คนและสัตว์นะคะสามารถเคลื่อนที่และเคลื่อนไหวได้ค่ะ ส่วนพืชนะคะก็มีการเคลื่อนไหวอย่างช้าๆและสังเกตได้ค่อนข้างยากค่ะ เพราะฉะนั้นลักษณะสำคัญของสิ่งมีชีวิตมีอะไรบ้างคะ นักเรียนลองพูดไปพร้อมๆกันตามครูนะคะ 1. สิ่งมีชีวิตมีการเจริญเติบโต 2. สิ่งมีชีวิต หายใจได้ 3. สิ่งมีชีวิตขับถ่ายของเสีย 4. สิ่งมีชีวิตต้องการอาหารและน้ำ 5. สิ่งมีชีวิตเคลื่อนไหวและเคลื่อนที่ได้ 6. สิ่งมีชีวิตตอบสนองต่อสิ่งเร้า 7. สิ่งมีชีวิตสืบพันธุ์ได้ค่ะ ต่อไปเรามาดูลักษณะสำคัญของสิ่งไม่มีชีวิตกันนะคะ สิ่งไม่มีชีวิตนะคะ จะไม่มีการเจริญเติบโต ไม่มีการหายใจ ไม่ต้องการอาหารและน้ำ ไม่ขับถ่ายของเสีย ไม่ตอบสนองต่อสิ่งเร้า ไม่สืบพันธุ์ ไม่สามารถเคลื่อนไหวและเคลื่อนที่ได้เอง อย่างรถนี่นะคะ ถ้าไม่มีคนขับเป็นไงคะ รถก็จะไม่สามารถเคลื่อนที่ได้นั่นเองค่ะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ ครูก็มีใบงาน 1 ชิ้นนะคะ ให้นักเรียนได้ทดสอบนะคะ ความรู้ความเข้าใจที่เราได้เรียนกันไปวันนี้ค่ะ ให้นักเรียนวาดรูปสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ อย่างละ 1 ชนิดค่ะ ลงในใบงาน และระบุ ลักษณะสำคัญของสิ่งมีชีวิตที่วาดนะคะ พร้อมตกแต่งให้สวยงามค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ